สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะพบกับช่อง Patthamaไทอีสานค่ะมื้อนี้เหมียวก็จะพาทุกคนนะมาปลูกมันฝรั่งมันฝรั่งของเฮานะคะ จะมี3สีค่ะ สีม่วง สีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะเหมียวก็จะทำการผ่าหัวฝรั่งนะคะโอ๊ยโอ๊ยเว้าผิด เหมียวก็จะทำการผ่าหัวมันฝรั่งนะคะโอเคเว้าถูกแล้วพอเฮาได้มันฝรั่งที่ผ่าแล้วเฮาก็สิไปจุ่มลงกับคุขี้เถ้าเพื่อเวลาเฮาเอามันฝรั่งลงดินหนอนหรือแมลงสิบ่ได้มารบกวนหรือสิบ่ได้มาเจาะมันฝรั่งของเฮาค่ะ มันฝรั่งนี่เขาก็นิยมปลูกในช่วงเวลาฤดูใบไม้ผลินะคะกับประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอากาศออกจะเย็นๆจักหน่อยบ่ถึงกับหนาวนะคะ แบบอุ่นๆค่ะ เวลาเฮ็ดงานก็บ่เฮ็ดให้เฮาเหงื่อแตกค่ะ มันก็สิแบบเย็นสบาย วิธีการปลูกหัวมันฝรั่งนะคะ โคตรง่ายเลยค่ะหนึ่งเฮาก็ต้องก้นหลุมให้เป็นร่องๆนะคะพอเฮาก้นหลุมเสร็จแล้วเฮาก็สิมาย้ายมันฝรั่งให้ทั่วร่องดินที่เฮาได้ขุดไว้นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเฮาก็ถมค่ะ ถมขี้ดินให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้วค่ะเหมียวก็สิมาขอเว้าเรื่องมันฝรั่งจักหน่อยนะคะเหมียวก็คิดในใจอยู่ว่าตลกเจ้าของนะคะไผเคยเห็นแน่มันฝรั่งแบบสีชมพูแล้วก็สีม่วงค่ะ เกิดมาเหมียวบ่เคยเห็นเลย มันงามเนาะพี่น้อง มันคือมันแก้วนี่ล่ะค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าปลูกเบิดนี่นะยามเวลามันออกหัวนะคะเหมียวคือสิได้หลาย เพราะว่าครึ่งหนึ่งของมันฝรั่งที่เหมียวปลูกอะมันก็สิออกเป็นต้นหนึ่งเด้พี่น้องพอต้นหนึ่งปุ๊บข้างล่างมันจังซี้มันก็สิเป็นพวงเด้พวงหนึ่งมันก็สิได้6-7หน่วยพู้นเด้ได้หลายคักนะคะมื้อนี้เหมียวก็ได้ลูกชายมาซอยนะคะ มาซอยปลูกหรือมาซอยกวนบ่จักนะคะ ลูกชายเทวดาของแม่ เห็นแม่เฮ็ดหยังนะคะ เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำเบิด เพิ่นอยากรู้เพิ่นอยากเห็นค่ะ อยากเรียนรู้ซุอย่าง นี่ล่ะนะลูกของดิฉัน เมนูมันฝรั่งก็มีหลากหลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง มัสมั่นก็ได้ แกงมัสมั่นก็ได้ ทอดเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยของขึ้นชื่อของประเทศสเปนก็จะเป็นไข่เจียวมันฝรั่งค่ะ ที่คนสเปนนิยมกินกันค่ะ แบบอย่างแซ่บเลย โคตรแซ่บเลยนะคะ พี่น้องเห็นเนื้อแดงๆนี่บ่ค่ะ พวกเจ้าคิดว่ามันเป็นเนื้อหยัง เอ้า ทายกันสิคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ เป็นเนื้องัวเองจ้า เป็นเนื้องัวเอง แฟนเหมียวก็ได้จ้างฟาร์มงัวนะคะ ให้เขาเลี้ยงไว้ให้ พอมันได้ตามอายุกำหนดแล้ว เขาก็จะล้มงัวค่ะ โตหนึ่งก็ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อพี่น้อง ล้มงัวแต่ละทีนะคะ ตู้เย็นช่องแช่แข็งน่ะเต็มเบิด พวกเจ้าเห็นหมากเขียวๆนี่บ่ค่ะ บ่แม่นผลไม้เด้นี่พี่น้อง พวกเจ้าฮู้จักอาร์ติโชกบ่ อยู่เมืองไทยคือสิบ่มีเนาะ เพราะว่ามันอากาศร้อนนะคะ อาร์ติโชกมันเป็นพืชอากาศหนาวค่ะ ภาษากาตาลันเขาเอิ้นว่า alcachofa นะคะ ปุ้ย สำเนียงข่อยเป็นจั่งใด อาร์ติโชกนี่ก็เป็นพืชเมืองหนาวเด้พี่น้อง เหมียวเคยเอาไปให้ยายอยู่เมืองไทยนะคะ บ่รอดค่ะ ตายยันรากเลยนะคะ ส่วนวิธีการกินนะคะ ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยัง แค่เด็ดกีบแข็งๆมันออกค่ะ เหลือไว้แค่กีบอ่อนๆนะคะ พอเราได้กีบอ่อนๆแล้วปุ๊บ เราก็ตัดตรงหัวแก่ๆสีเขียวๆเข้มๆมันออกค่ะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ เหมียวก็สิบ่ต้มให้มันเปื่อยนะคะ เพราะว่าเหมียวสิเอาไปจี่กับกระทะต่อค่ะ พอเราต้มอาร์ติโชกได้ที่แล้วนะคะ เหมียวก็สิหยิบขึ้นมาพีๆออกแบบนี้ค่ะ เพื่อเราสิเอาไปจี่ในกระทะต่ออีกทีนะคะ มะเขือเทศพันธุ์นี้หน่วยใหญ่ใหญ่ ทุกปีนะคะ เหมียวก็จะปลูกเป็น 10 10 ต้นพู้นเด้ สีของมันนะคะจะออกสีแดงแล้วก็ออกชมพูชมพูนิดนึง รสชาติของมันนะคะ มันก็จะกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ โอ้ย เว้ามาแล้วมันแซ่บค่ะ พันธุ์นี้นะคะ เมนูของวันนี้ก็จะมีสลัดมะเขือเทศค่ะ เว้าถึงเรื่องสลัดผักหรือสลัดอิหยังกะซ่างนะคะ กินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ น้ำสลัดของเฮามื้อนี้ก็จะมีปลาทูน่ากระป๋องค่ะ มื้อนี้เหมียวก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องสามป๋องนะคะ ตามด้วยมัสตาร์ดสีเหลืองค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ออริกาโนลงไปค่ะ ตบท้ายด้วยน้ำมันมะกอก แล้วก็คนๆ ส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาตกแต่งจานผักสลัดของเฮาค่ะ เนื้องัวของเฮานะคะก็สุกได้ที่แล้วค่ะ สีน่ากินบ่พี่น้อง เนื้องัวพวกนี้นะคะ ก็จะติดมันค่ะ แล้วก็ติดกระดูกพร้อม ย่างเนื้องัวอยู่เมืองนอกนะคะ เขาสิบ่ย่างให้มันสุกปานใดค่ะ เขาสิย่างให้เห็นเนื้อสีแดงจักหน่อยนะคะ ยามเวลากินมันสิได้นุ่มๆ ค่ะ เพราะว่าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปนะคะ อึจื้ย หยอกๆ ค่ะ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้เมนูของเฮาก็มีสามสี่อย่างเลย มีแต่ของแซ่บๆ นะคะ เมียก็บอกว่าต้องเพิ่มเกลืออีกนิดนะคะ รสชาติมันก็จะได้พอดีว่าซั่นเด้ ฉันมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ นะคะ ฉันว่าอาหารของเขานี่มีแต่รสชาติเค็มๆ นะคะ ทว่าตอนนี้นั่นบ่ กินเกลือจนชินแล้วค่ะ เหมียวก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไกลบ้านคนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ